สวัสดีครับพี่น้องครับ <laughs> มาอีกแล้วครับ โดนที่ได้เฮ็ดคลิปเทื่อหนึ่ง ลงช่องเจ้าของเทื่อหนึ่ง นี่ก็บ่แม่น 4-5 เดือนละมั้งที่บ่ได้เฮ็ดคลิป ก็เกี่ยวกับไฮ่กับนานะ ที่ผมหมายถึงไอ้คลิปกระจิกกระจอกบ่นั่นก็เฮ็ดเรื่อยๆอยู่ดอกครับ ก็ตามภาษาคนเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาเนาะพี่น้อง มันก็มีช่องยูทูบนำหมู่นั่นละ ลางคนก็ว่า โอ้ คือเป็นชาวไร่ชาวนาก็สั่งเฮ็ดช่องยูทูบเป็นแถบ เพราะว่าได้บ่ ธ.ก.ส. ถามผมมื้อวานนี่ ผมก็ว่า เอ้า มันบ่ได้ยากปานนั้นเด้ ผมว่า ถ้ามันเป็นช่อง ธ.ก.ส. เอ้ย ช่องไอ้ยูทูบ อันเจ้าหน้าที่ ธ.ก.ส. ซั่นดอก มันบ่ได้ยากปานนั้น แค่เปิดช่องยูทูบแล้วก็เอามือถือนี่แหละ มือถือที่ลูกซื้อให้นี่แหละ ก็เอามาถ่าย ถ่ายแล้วก็เอาไปลงช่องอะ แต่ปัญหามัน ที่จริงมันก็มีหลายกว่านั้นอยู่ ผมก็บ่ได้เว้าเบิดดอกว่า ที่จริงผมเฮ็ดหลายอย่างกว่านั้นอีกพุ้นละ เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา แล้วก็มาเฮ็ดช่องยูทูบเกี่ยวกับข้าวกับน้ำนี่แหละครับพี่น้อง ก็ชื่อช่องว่าคนบ้านผาสิงห์พาเที่ยวซื่อ ที่จริงส่วนใหญ่แล้วมันก็เป็นเรื่องไฮ่เรื่องนาเฮานี่ล่ะ เขาก็งึดผมว่าผมคือสั่งเฮ็ดเป็นแท้ เพราะว่า โอ้ย มันบ่แม่น ไปงึดเครื่องบินนั่น เหล็กโกนๆ คือเป็นหยังบินได้ เพิ่นไปงึดของพ่อปานนี้เนาะซั่นดอก ที่จริงผมเฮ็ดหลายกว่านั้น แนวยากกว่านั้นผมก็เฮ็ดได้ครับ ผมบ่ได้เฮ็ดแต่ไอ้แค่ส่ำเอามือถือมาถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอ เว้าเรื่องข้าวเรื่องน้ำเรื่องไฮ่เรื่องนา แล้วก็ลงช่องซื่อ ผมเป็นสต็อกเกอร์ ถ่ายภาพขายภาพให้กับเว็บ Shutterstock ครับ ถ่ายภาพ ขายภาพนิ่ง ขายคลิป ตัดต่อ กล้องแพงๆ ผมก็ซื้อเลยครับพี่น้อง แพงกว่านี้ผมก็ซื้อ ซื้อมาถ่าย ถ่ายรูปแล้วก็แต่งขายให้กับเว็บ Shutterstock บ่แม่นว่าเฮ็ดแค่ช่องยูทูบซื่อๆ บ่แม่นว่าเฮ็ดแต่ไฮ่มัน เฮ็ดนาข้าวซื่อๆ เด้ <laughs> ว่างก็คือเฮ็ดกระจอกกระแจกกล้องนะครับ แพงปานใดผมก็ซื้อ ซื้อมาถ่ายรูป ถ่ายคลิป ถ่ายวิดีโอ แต่ว่าเฮ็ดคลิปลงยูทูบเนี่ย ผมใช้แค่มือถือนะครับ แต่สำหรับกล้องอันนี้นี่ ซื้อมาเฮ็ดคลิปวิดีโอสั้นๆ นะ เฮ็ดคลิปแบบอัปโหลดขายในเว็บ Shutterstock แล้วก็ถ่ายภาพนิ่ง แล้วก็ไปแต่งไปโปรเซสในโปรแกรมในคอมนะครับ แฮ่งยากกว่าเฮ็ดช่องยูทูบครับ ผมก็ยังเฮ็ดได้ เว็บขายภาพ ผมก็ยังไปเป็นสมาชิกเขา ถ่ายภาพส่งขายให้เขา ในช่อง ในไอ้เว็บของผมนะครับ ผมเฮ็ดเบิดนะครับ ถ่ายภาพนิ่ง ถ่ายจั่งซี้แหละครับ ถ่ายเกี่ยวกับไฮ่กับนาน่ะ ว่างผมก็แบกกล้องลงไปถ่าย ถ่ายแล้วก็เลิกงานเข้าบ้านมื้อแลง มื้อแลง ผมก็เอาภาพนี่ ไฟล์ภาพเข้าไปแต่งในโปรแกรม Photoshop ในคอมนะครับ แต่งคลิปวิดีโอ วิดีโอความยาวสั้นๆ นี่นะครับ ไม่เกิน 55 วินาที 5 วินาที แต่ไม่เกิน 55 วินาที ส่งขาย คลิปหนึ่งถ้ามีคนโหลดซื้อเข้าไปก็ประมาณ 3,000 กว่า ถึง 4,000 ถึง 5,000 ก็มีครับ คลิปเดียว 5,000 บาท ความยาวแค่สั้นๆ ครับ ไม่เกิน 55 วิ ส่วนใหญ่สิอยู่ 17 18 วิเท่านั้นนะครับ กับถ่ายรูป ถ่ายภาพนิ่งนะครับ แล้วก็ไปตัดต่อ ไดคัต แต่งสี แต่งหยัง ไดคัตฉากเป็นภาพหลังขาวหลังหยัง ภาพคน ภาพกบ ภาพเขียดได้เบิดนะครับ ต้นไม้ใบหญ้าได้เบิด เฮาส่งเข้าไปในเว็บ Shutterstock เดี๋ยวเขาก็ขายให้เฮาเอง ผมเฮ็ดมาหลายปีแล้วครับ แล้วก็มาเฮ็ดช่อง YouTube นำ ช่อง YouTube เนี่ยมันบ่มีรายได้คือช่องขายภาพหรอกครับ มีอยู่ ลางคนเขาก็มีรายได้อยู่ดอก เขาก็มียอดวิวยอดนั้นหลายๆ เขาก็ได้เงินหลายอยู่ แต่สำหรับผม ผมบ่ได้หวังหรอกครับกับช่อง YouTube อะ เพราะว่าผมขายภาพ ขายภาพ ขายคลิปจั่งซั้นนะครับ ให้กับเว็บ Shutter จริงๆ มันมีหลายเว็บด้วยครับ มีหลายเว็บ บ่แม่นมีแต่เว็บ Shutterstock ก็เบิ่ง เดี๋ยวผมให้เบิ่งตัวอย่างครับ ตัวอย่างภาพนิ่ง ตัวอย่างอันนั้น นั่นแหละครับพี่น้อง ที่พี่น้องเห็นนั่นแหละครับ คืองานของผม เป็นตาเฮ็ดได้คือผมบ่ เป็นงานมีความสุขดีเลยครับพี่น้อง เฮ็ดไร่ เฮ็ดนา นาข้าว เฮ็ดไร่มัน รับเหมาก่อสร้าง ผมก็เอา ว่างผมก็ถ่ายรูปขาย ขายให้กับเว็บ Shutterstock คันพี่น้องสงสัยว่าเว็บ Shutterstock คือหยัง พิมพ์เบิ่งใน YouTube เอาครับ มือถือเขาก็เฮ็ดเด้ครับ มือถือเขาก็ไปถ่าย ถ่ายแล้วก็ไปอัปโหลดขายให้กับเว็บ Shutterstock บางคนแถวบ้านผมนะครับ ที่เป็นสต็อกเกอร์นำกัน ขายภาพนำกัน เดือนหลายหมื่นบาทครับ เป็นแสนก็มีต่อคนนะครับ ต่อเดือนนี่เนี่ย 1,200 ภาพ ที่ได้ ถ้ามีพัน ส่งไป 1,200 ภาพ บ่แม่นว่าขายเบิดแล้วแล้วเลยเด้ครับ มันเบิดบ่เป็นภาพนะ เขาแค่ก๊อปปี้ไป ก๊อปปี้ไป ภาพเขาก็ยังอยู่คือเก่า วิดีโอคลิปหนึ่งนะครับ กล้องระดับ 4K เขาเฮ็ดคลิปลงไปความยาวแค่ 55 วิพี่น้องก็สิเฮ็ดได้ตามที่เบิ่งตัวอย่างไปว่าหั่นแหละครับ เขาก็ใส่กล้อง DSLR หรือกล้องมือถือเขาก็เฮ็ดได้ครับ มือถือซุมื้อนี้ก็เขาก็ถ่าย 4K ได้ครับ ความยาวสั้นๆ แค่เดินไป 19 นี่ก็พอแค่นั้นนะ ความยาวของวิดีโอครับ สั้นๆ แค่บ่ถึง ไม่เกิน 55 วิ ส่วนใหญ่สิอยู่ 17 18 วิกันทั้งนั้นนะครับ เขาเฮ็ดขายนะ นี่แหละผมเรียกว่าชาวไร่ชาวนาก็เฮ็ดได้ ผมว่านะ เขาเฮ็ด เขาจะไปนั่น ผมอาจสิเกินโตจักหน่อย <laughs> เฮ็ดอีหยังเกินหมู่เกินพวกกันนะครับ หมู่พวกคิดบ่ถึงผมไปแล้วเนี่ย ก็เลยก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งครับ มีรายได้เสริมเข้ามาจากเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ถ้าเอาจริงจัง บางคนเอาจริงจังเลยครับ ถึงกับลาออกจากงาน ไปเฮ็ดภาพเป็นสต็อกเกอร์ เป็นถ่ายรูปขายให้กับเว็บ Shutterstock จริงๆ มันมีหลายเว็บด้วยครับ พี่น้องพิมพ์เข้าไปเบิ่ง ซื้อขายภาพออนไลน์ใน YouTube เว็บ Shutterstock ใหญ่กว่าหมู่อันดับโลกครับ ของคนอเมริกาครับ ลองเบิ่ง <laughs> ลองคือผมเบิ่ง บัดสิว่า เอ้า จังซี่ก็มีติ จังซี่ก็มีตะหึงวะ นั่นติดใจเลยครับ ผู้ดังๆ มีครับ ที่เขาคลิปขายได้คลิปเดียวครับ ความยาวถ้าได้โหลดหนึ่งนะ โอ้ย สบายเลย มื้อนั้นได้โหลดหนึ่ง 3,000 กว่าครับ 4,500 ก็มีเลยครับ 179 เหรียญ เขาโหลดไปเทื่อหนึ่งครับ คลิป 4K เนี่ยครับ สิถ่ายหยังก็ได้เด้ เขาบ่ได้จำกัดเด้ครับ พี่น้องเข้าไปศึกษาเบิ่งดีๆ ใน YouTube นะครับ เราก็มาลองเฮ็ดคือผมเบิ่ง <laughs> บัดสิว่า เอ้า เขาท่าตัว บัดสิว่าเด้ เอ้า คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ มันสิยาว คลิปหน้าผมสิมาเว้าให้ละเอียดกว่านี้ จริงๆ การถ่ายภาพขายภาพออนไลน์ บ่แม่นว่า <laughs> เว้าแต่เรื่องไร่เรื่องนาเด้ เรื่องไร่เรื่องนาก็เว้าอยู่ เพราะผมหลักๆ ผมก็อยู่กับไร่กับนา ผมก็โตมากับไร่กับนาผมนี่ล่ะ ก็อยากเฮ็ดอื่นๆ เสริมๆ ไป ก็มันก็มีความสุขดีอยู่กับไร่กับสวนจังซี่นะพี่น้อง ก็ลองเฮ็ดคือผมเบิ่ง มันก็สบายใจดี บ่ต้องไปนั่น ตั้งกล้องขึ้นหาแนวมาถ่าย ถ่ายแล้วก็ไปแต่ง แต่งในมือถือก็ได้ซุมื้อ เขาก็แต่งในมือถือกันทั้งนั้นแหละ ไปศึกษาเบิ่งดีๆ แต่ว่าผมบ่ค่อยเฮ็ดในมือถือ ผมเฮ็ดในคอมซื่อ เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะเอาคลิป เอารูปไปให้เบิ่งรูปที่ผมเฮ็ดแล้วๆ นะครับ รูปที่ผมขายได้แล้วนะครับ ว่ามันเป็นรูปจั่งใด คลิปแบบใด สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ล่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าผมสิมาเฮ็ดให้เบิ่ง หาเทื่ออยากเฮ็ดคือผม ผมสิมาสอนพี่น้อง หรือบ่ซั้นก็คอมเมนต์ถามผมมาว่าเฮ็ดจั่งใด ถ่ายแบบใด สมัครกันจั่งใด รายรับรายจ่ายเป็นจั่งใด กดติดตามผมไว้ คลิปหน้าเดี๋ยวผมสิมาบอกละเอียดกว่านี้ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝนสิตก <laughs> สวัสดีครับ